รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเป็นคนคนนั้นที่ทำให้คุณสุขใจ ด้วยรักและห่วงใยจากใจที่เรามี จากนี้และตลอดไป เพื่อคุณทุกๆนาที เป็นเพื่อนที่แสนดีไทยทีวีสีช่องสาม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมในรายการ 168 ชั่วโมงผมวิบูลย์ ลีรัตนขจรครับในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 2568 ครับอีกไม่กี่วันคือวันเสาร์ที่ 29 มีนาคมนี้ เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้แล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงรู้ว่าผมกำลังจะหมายถึงมหกรรมกีฬาการแข่งขันฟุตบอลในปีนี้ครบ 55 ปีสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ซึ่งปีนี้จะมีการแข่งขันฟุตบอลพร้อมกับกิจกรรมต่างๆอีกมากมายที่สนามศุภชลาศัยหลายต่อหลายคนมีบัตรอยู่เรียบร้อยแล้วหลายต่อหลายคนยังไม่มีสามารถที่จะร่วมสนุกตลอดทั้งสัปดาห์นี้หรืออาจจะมีบางส่วนที่ไปรับบัตรหน้างานเหมือนเดิมแต่ผมเชื่อว่าวันนี้ใครต่อใครที่ติดตามทีมสีน้ำเงินและทีมสีแดงวันนี้รายการเราจะเป็นพิเศษครับเนื่องจากทางกลุ่มบริษัทเซิร์ชของเราก็มีส่วนร่วมกับทีมฟุตบอลออลสตาร์มาเนิ่นนานจริงๆครับผมเนี่ยยังจำได้ว่าครั้งแรกของผมก็อยู่ที่สนามศุภชลาศัยตอนนั้นไม่อยากบอกคุณผู้ชมเลยว่ามันคือการแข่งขันฟุตบอล ประจำปีของช่อง 3ซึ่งถือว่าช่อง 3นี่เป็นช่องแรกที่เริ่มต้นนะครับ วันนั้นถ้าผมจำได้เนี่ยเราน่าจะแข่งขันกับทีม ออลสตาร์ของ RS หลังจากนั้นก็เริ่มเติบโตว่าเราแข่งขันกับ RS All Star มาหลายปีนะครับแล้วก็เป็นปีที่เราแข่งขันกับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับในปี ครบรอบ 29 ปีช่อง 3 ที่สนามทูปะเตมีอยู่ทางฝั่งดอนเมืองนั้นปีนั้นผมยังจำได้ว่าคุณอเล็กซ์เรนเดลยังเป็น ดาราเด็กตัวเล็กๆหลังจากนั้นเราก็เติบโตขึ้นมาเรามีการแบ่งกันในทีมของดาราช่อง 3 มาหลากหลายปีหลายต่อหลายปีที่ทีมช่อง 3 แบ่งเป็น 2 ทีมครับหลังจากนั้นเราก็เดินทางมาเรื่อยๆปีที่แล้วทุกคนคงจำได้ 54 ปีไทยทีวีสีช่อง 3 กับมหกรรมกีฬาที่ ทุกปีมีหลายคนที่รอคอยและแน่นอนครับว่าวันนี้รายการของเราให้พื้นที่เวลาตรงนี้เพื่อให้คุณผู้ชมได้ใกล้ชิดกับสถานการณ์การแข่งขันให้มากที่สุดไปดูบรรยากาศการเปิดตัวที่ลานของสยามพารากอนที่ผ่านมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ก่อนครับ
โอ้โห ก็ เรียกว่าเป็น NEWENERGY สมชื่อ เพราะว่า เพื่อนไม่อยู่ละตอนนี้เพื่อนเพื่อนไม่ค่อยมากันละ ตอนนี้ก็มีแต่รุ่นน้องใหม่ๆที่แบบว่าผมว่าก็เป็นสิ่งใหม่ๆ แล้วก็เป็นวันที่มีแฟนคลับ น้องๆมาให้กำลังใจมาสร้าง พลังความยิ่งใหญ่ให้กับงานฟุตบอลช่อง3ใช่ครับก็สนุกมากแล้วก็แบ่งทีมวันนี้ก็โอ้โห สีน้ำเงินตัวดีเหมือนกัน ปีนี้น่าจะสนุกรอให้กัปตันทีมเขาหายดี คือกับพี่โป๊ปเนี่ยได้เล่นทีมเดียวกันบ้างอยู่คนละทีมบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปีนี้พี่โป๊ปก็ขึ้นมาเป็นกัปตัน ก็เรียกได้ว่าน่าจะสนุกครับสูสีแล้วพี่โป๊ปก็เตะฟุตบอลดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆก็แบบคุยกับไอ้ริวไว้อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้อยู่สีเดียวกับริวไงอยากก็ช่วงนี้ก็คุยกับริวกับกระทิงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปีนี้ก็หลายๆคนที่เราเล็งๆไว้ก็ ที่เคยอยู่กับเราก็ไปอยู่สีนู้นแต่ว่าคนสีนู้นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยเล่นด้วยกันเลยก็มาอยู่สีเราอะไรอย่างเงี้ยใช่น่าจะสนุกครับ จริงงานฟุตบอลช่อง3เนี่ยวันซ้อมเนี่ยสนุก เพราะว่าทุกคนมาเหมือนมาเล่นกันเต็มที่ใช่มาเล่นกันจริงๆใช่แล้วก็ส่วนวันจริงอ่ะมันเหมือนแบบมันมีหลายๆอย่างที่อาจจะแบบว่าคนดูเยอะมีแฟนคลับมีอะไรแบบนี้คือมันก็จะได้บรรยากาศคนละแบบกับวันซ้อม
ได้ค่ะวันนี้อย่าเพิ่งมาตึงป๊อกกี้นะคะป๊อกกี้อยู่สีแดง เดี๋ยวพี่เกดเขาสปอนเซอร์ซื้อให้เลยไมเคิลไมเคิลอยู่ไหนลูกไมเคิล
ครับก็คิดไว้แล้วว่าอยากอยู่สีแดงครับก็ได้อยู่สีแดงจริงๆครับ
จริงๆผมอยากอยู่สีแดงเหมือนกันครับ
อ้าวทำไมไม่อยู่ด้วยกันนะ
เพราะว่า นัดกับพี่เกตมา3 ปีแล้วแต่นัดกันทีไรไม่เคยได้อยู่ด้วยกันเลย
งั้นปีหน้าอย่านัด
<laughs> ปีหน้าจะไม่นัดกับพี่เกตแล้วครับใช่คลาดกันทุกปีแล้วก็จริงๆอะอยู่กับมินมา2 ปีนะ
ใช่ปีเนี้ย
ปีนี้แยกกันครั้งแรก
แยกกันครับใช่ เหมือนครั้งก่อนที่พี่มินยิงเข้าใช่ไหมแบบโหคือจังหวะ assist ก็
อ่า
assist
ครับผมหันมาดีใจอะเนาะแต่ปีนี้ก็ต้อง
ก็สนุกครับผมสนุก ใช่หันมาดีใจ
ก็ไม่ได้แข่งกันขนาดนั้นหรอกเราก็เล่นเอาสนุกนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ก็รอดูครับผมไม่ได้เล่นกีฬาเลย
เฮ้ยคุณเป็นนักกีฬาอยู่แล้วคุณมีน
<laughs> ผมไม่ค่อยได้เล่นเลย
เป็นรองกัปตันทีมปีที่2ฮะก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมฮะไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่กดดันแล้วมันต้องแบบว่ามันต้องทำอะไรหลายๆอย่างด้วยอะไรเงี้ยผมคิดว่าน้องเหมาะกับสีแดงนะน้องเหมาะกับแบบว่าสีแบบว่าที่มันสดใสแบบเข้มๆอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าน้องน่าจะ happy ที่ผมเลือกให้สีแดง เห็นลูกทีมแล้วมั่นใจฮะปีนี้ก็มี น้องๆหลายคนเลยที่เป็นแบบว่าตัว top ๆในเรื่องของการเตะบอลของช่องเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจแต่จริงๆทีมสีแดงเนี่ยเขาก็มีนักฟุตบอลเยอะเหมือนกันนะผมรู้สึกว่าบรรยากาศการสู้กันเนี่ยมันน่าจะออกมาสูสีฮะ เคยอยู่กับพี่โป๊ปมาก่อนปีที่แล้ว รู้สึกสบายใจเหมือนกันนะที่ได้อยู่กับพี่โป๊ปเพราะว่าพี่โป๊ปเนี่ยเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าแกเป็นคนเป็นกันเองเพราะว่าผมตอนแรกผมก็ไม่เคยเจอพี่โป๊ปมาก่อนเลยผมก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหาแกยังไงอะแต่พี่โป๊ปเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเดินมาทักทายผมก่อนเลยทำให้ผมรู้สึกแบบดีใจมากๆ ก่อนอื่นต้องอวยพรให้พี่โป๊ปหายเจ็บก่อนแล้วก็กลับมาเดี๋ยวเราจะมาร่วมวางแผนกันฮะจริงๆทีมโค้ชของเราเก่งมากๆอยากจะเห็นแผนเร็วๆนี้ละ สนุกสนานกันฮะอย่าเอาจริงเอาจังกันมาก
แต่ตอนซ้อมเอาจริงนะ
แต่ตอนซ้อมเอาจริงเนี่ยพวกเราเตะกันจริงจังมากเตะจริงจังกว่าวันแข่งอีกเพราะว่าวันแข่งทีไรเนี่ยเวลามารวมตัวมันเป็นบรรยากาศที่แบบว่ามีแฟนๆมัน entertain กันมันสนุกสนานแบบไม่มีใครจริงจังอะไรอย่างเงี้ยแต่วันซ้อมนี่คือแบบอยากจะออกกำลังกายกันเหลืออะไรอย่างเงี้ย ครับก็ฝากถึงสีแดงฮะก็อย่าเจ็บอย่าป่วยนะฮะเราจะได้มีความสุขกันในวันแข่งจริงครับ ฝาก 55 ปี NEWENERGY หน่อยนะครับปีนี้ก็จะมีโชว์หลากหลายมากๆในงานบอลของเรานะฮะก็อย่างที่บอกเลยฮะ NEWENERGY เราก็จะมาพร้อม Energy ใหม่ๆของช่องแล้วก็มีน้องๆมากหน้าหลายตาหลายคนที่แบบว่ายังไม่เคยแบบว่าลงสนามมาก่อนปีนี้ก็จะได้มาลงด้วยมีโชว์ของน้องๆศิลปินของช่องด้วยที่จะมาแบบว่าเปิดสนามมีแบบว่า คั่นรายการอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆแฟนละครช่อง3ทุกคนติดตามด้วยครับ
นี่คือความพร้อมของวันแรกนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมกลับมากับบรรยากาศในสนามซ้อมเราซ้อมกันทุกปีที่สนามอัลไพน์ทีมเราก็มีหน้าที่ดูแลนักกีฬาทั้งสองทีมครับทั้งทีมสีน้ำเงินและทีมสีแดงใครเชียร์ใครก็แล้วแต่ช่วงหน้าเรากลับมาที่สนามซ้อมกันสักครู่หลังโฆษณา
สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ขอเป็นคนคนนั้นที่ทำให้คุณสุขใจ
สนับสนุนโดย
เดย์แฮร์แชมพู
ที่เรามีจากนี้และตลอดไป
เดย์แฮร์ครีมนวดผมเคราติน
เป็นเพื่อนที่แสนดี
ขอต้อนรับคุณผู้ชมในรายการ 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้เพื่อร่วมฉลอง ในโอกาสครบรอบ 55 ปีสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 นะครับตำนานของช่อง 3 นี่มีมาเนิ่นนานนะครับคุณผู้ชมผมยังจำได้ว่าในสมัยนั้นตอนที่เราเปิดบริษัทเซิร์ชแรกๆที่เรามาทำงานร่วมกับช่อง 3 ในปี 2537 เราทำงานด้วยกันเหมือนครอบครัวครับทำให้เกิดครอบครัวข่าวที่เรามีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดกับทางฝ่ายข่าวสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 จนมาถึงที่เราทำทีวี 3 สัญจรเราเดินทางไปเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทยรวมถึงอีกหลายอีเวนต์อย่าง Channel 3 Power T Concert อย่างลูกทุ่งซุปเปอร์ทัวร์นะครับรวมถึงกิจกรรมใหญ่ๆไปอยู่ใน Impact Arena เมืองทองธานีอย่างคอนเสิร์ต 4+1 Superstar Concert อย่างคอนเสิร์ตหล่อมากๆการเดินทางต่างๆมาถึงปีนี้เป็นปีที่ 55 แล้วนะครับผม อยากให้แฟนคลับของช่อง 3 ทุกคนมีความสุขกับทุกๆกิจกรรมทุกๆรายการเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกๆละครทุกๆรายการต่างๆผู้จัดทุกคนตั้งใจมากๆครับตั้งใจที่จะทำให้ผลงานต่างๆของตัวเองนั้นเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆและกำลังใจจากแฟนๆเท่านั้นที่จะทำให้ผู้จัดหรือสถานีอยู่ได้แล้วอยู่ได้ด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นเพื่อให้อัตลักษณ์ของความเป็นไทยศิลปะวงการแสดงต่างๆเหล่านี้เผยแพร่ไปเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่เผยแพร่ไปแค่ประเทศไทยแล้วสามารถจะเผยแพร่ไปได้ทั่วโลกด้วย พูดกันมาตั้งเยอะเลยนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่อยากจะร่วมแสดงความยินดีกับช่อง 3 อยากไปร่วมกิจกรรมกับทางช่อง 3 ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 29 นี้ที่สนามศุภชลาศัยอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์มากๆคือการแข่งขันฟุตบอลและแน่นอนครับทีมฟุตบอลในปีนี้แบ่งเป็นทีมสี น้ำเงินและทีมสีแดง ผมเชื่อว่ารายการเราจะเป็นรายการที่ใกล้ชิดเอามากๆเพราะเราเป็นคนดูแลทีมทั้งสองทีมนี้ดูแลการฝึกซ้อมของพวกเขาหลายปีมาแล้วที่พวกเราฝึกซ้อมดารานักแสดงของเราเพื่อให้พวกเขาได้เล่นร่วมกันในทีมเพราะแต่ละปีรายชื่อทีมจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เขามารวมทีมกันใหม่เขาจะวางตำแหน่งกันใหม่ใครอยู่ศูนย์หน้าใครอยู่กองกลางใครเล่นปีกใครเล่นในประตูใครเล่นกองหลังพวกเขาต้องมีการฝึกซ้อมการฝึกซ้อมจะทำให้พวกเขาเล่นเข้าขากันมากขึ้นและป้องกันการบาดเจ็บด้วยเราไปซ้อมกันหลายหลายปีที่ผ่านมาที่สนามอ่าวพายครับและพาคุณผู้ชมไปที่สนามอ่าวพายดูการฝึกซ้อมตลอดเวลาตั้งแต่วันที่ 10 วันที่ 13 วันที่ 17 และวันที่ 20 ที่ผ่านมานี้ครับ
ก็จริงๆพอเตะท่ามกลางสายฝนเราก็จะ save กันมากกว่าเดิมเพราะว่าสนามลื่นก็เอาง่ายๆให้สภาพร่างกายปลอดภัยไว้ก่อนแต่วันนี้เป็นวันที่เล่นสนุกมากเพราะว่ามันไม่ร้อนไง
อืมใช่ครับ
อ๋อตัวตึงหลายคนนะ
สิทธิ์ ถึงทั้งทีมนวด
คือจริงๆมาถึงก็ตึงกันทุกคนเลย
พี่บอยดีกว่าพี่บอยหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยครับ
บอยปกรณ์นะผมขอบอกเลย เห็นมาซ้อมๆวอร์มๆแต่พอลงสนามเหมือนหายไป
หายไปเลย <laughs> เห็นนวดอยู่ด้วย
เหมือนจะตะคริวกินหรืออะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ใช่
ครับ
โอ้สุดยอด
ไม่พูดไม่อยากให้
สุด
airtime
ไม่พูดเลยโอเคโอเคโอเค
โทษ อเล็กธีรเดชอเล็กธีรเดชยิงเข้าวันนี้แล้วก็แบบ
<laughs> ใช่
เป็นการที่ฝากกองหลัง5คน ก็ชมอยู่
<laughs>
เขาฝากกองหลังไปยิงก็คือต้องชื่นชมอะลูกเนี้ยแต่ว่า
ใช่ ให้เครดิต
ใช่ให้เครดิตเลยแต่ว่าไม่มีใครถ่ายคลิปไปเลยนะเพราะจังหวะนั้นเขาหันหลังคุยกัน
เอาใช่ ไม่มีหลักฐาน
ไม่มีหลักฐาน
ครับ
มาวันแรกก็ฝนตกเลยฮะ
เออ
โอ้โหต้อนรับผมอย่างดีเลยฮะแต่โชคดีครับอากาศไม่ร้อนฮะ จริงๆฝั่งเราเล่นกันดีนะพี่นะ
น่าดีก็คือว่าวันนี้ก็ดูจากทีมเราแล้วคือกองกลางเราดีคือเล่นเป็นทีมได้เยอะนะ
ก่อนฝนจะตกอ่ะ ใช่ใช่ ครับ
ก็สมกับที่เราคิดไว้วันนี้เห็นภาพมากกว่าแล้วก็ยังมีหลายๆตัวที่ก็อาจจะยังไม่ได้มาก็คิดว่าถ้ารวมกันแล้วน่าจะดีนะทีมเรานะ คิดว่าน่าสู้แดงได้สนุกอืม
อีกสักครั้งสองครั้งผมว่า เข้าที่แล้ว
อือหือ ก็มันก็ถือว่ามันไม่ นี่เท่าไหร่เพราะว่าสนามมันลื่น
ฮะ
เราพูดกันแล้วว่าเฮ้ยอย่าเข้าข้างหลังอย่าสไลด์กันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยอย่างอเล็กอย่างเงี้ยถ้าเป็นสมัยก่อนโดนหวดแล้วบอกเลยอเล็กโดนหวด
<laughs>
<laughs> แต่ว่ามันลื่นไงเขาก็เลี้ยงไปเราก็ไม่เตะกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือสูสีวันนี้
ฮะ
เขาไปเตะกันข้างนอก
สูสี เราเตะข้างนอก ครับก็ยังเหลือวันซ้อมอาทิตย์หน้าวันจันทร์แล้วก็พฤหัสครับก็มาน้องๆเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาซ้อมบอลช่อง3กันครับ
พี่เกตกระตุ้นหน่อยฮะกระตุ้นหน่อยฮะคนที่ยังไม่มาครับ
อ๋อ โอเคก็ถ้าเกิดว่า
เพราะเดี๋ยวกราฟก็จะหายไปแล้ว
เราก็จะไม่มาใช่ไหม
ใช่
ฝากด้วยพี่
โอเค มาซ้อมกันเยอะเพราะว่าวันจริงเราจะได้รู้ว่าใครเล่นตำแหน่งไหนแล้วก็ลงไปในสนามจะได้วิ่งกันสนุกสนุกครับเพื่อความสุขของคนดูแล้วก็ความฟิตของเราด้วยครับผม
ครับผม
ฝากด้วย
ครับก็ฝากติดตามพวกเราด้วยในวันที่ 29 มีนาคมนี้นะครับผมก็มีโชว์สนุกๆด้วยแล้วก็มี
ครับผม
ใช่
บอลสนุกๆให้ดูด้วยฝากติดตามด้วยครับ
ครับผม29มีนาคมนี้มาเจอกันนะฮะก็เตรียมตัวเองให้พร้อมครับพกร่มพกครีมกันแดดมาด้วยครับผม
แล้วพี่จะมาซ้อมอีกไหม
พี่จะมาครับผมอีก2วันสุดท้ายมาแน่นอน
โอเค
โอเค
ครับผม
ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมกลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการนี้กับอีกไม่กี่วันที่จะถึงมหกรรมกีฬาของการครบรอบ 55 ปีสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 วันที่ 29 ที่จะมาถึงกับ NEWENERGY สักครู่หลังโฆษณา
ขอเป็นคนคนนั้นที่ทำให้คุณสุขใจ
สนับสนุนโดย
แบล็คแคนยอน
เรามีจากนี้และตลอดไป
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาใน 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้เราทำทั้งรายการนี้เพื่อเกาะติดกับการเฉลิมฉลอง 55 ปีสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 แล้ววันนี้พาคุณผู้ชมมาเกาะติดสนามกับการซ้อมของทีมสีน้ำเงินและทีมสีแดงนะครับทีมสีแดงนำทีมโดยกัปตันทีมคุณเกรซวรินทร์และทีมสีน้ำเงินนำทีมโดยคุณโป๊ปน่าสนใจมากๆเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่คุณโป๊ปต้องมาขับเคี่ยวกับคุณเกตที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือทีมสีแดงอย่างคุณเกตมีอดีตคู่ปรับอย่างคุณบอยปกรณ์อยู่ในทีมเดียวกันด้วยทั้งสองทีมวันนี้มีความพร้อมแค่ไหนลองรับฟังพวกเขาดูครับ
ดูจากการซ้อมวันนี้ตัวน้ำเงินน่าจะเป็นรองนิดๆวันซ้อมวันนี้นะเท่าที่ดู
นี่แม่งข่มกูด้วย
วันนี้โอ้
อันนี้พูดเอาใจพี่เกดปะเนี่ย
ไม่ได้เอาใจดูจากรูปเกมแล้วเนี่ยรู้สึกว่าทีมยังเป็นรองอยู่นิดๆแต่ว่าก็ยังมีน้องๆอีกหลายคนที่ยังไม่มา
ใช่ ก็คือจริงๆผมว่าผมกับพี่โป๊ปปีนี้เราก็แบกหน้าที่ให้น้องๆวิ่งแทนแล้วแหละ
ใช่
เราก
รู้เลย
็แบบเล่นช่วยๆน้องๆเล่นแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นน้องๆแล้วที่ประคองเรา
ใช่
เพราะน้องๆก็แบบฟิตกันหลายคนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า
เมื่อก่อนเราก็แบบ ใช่
วันนี้ก็สนุกมากแล้วก็เราเริ่มซ้อมกันตอนแดดไม่ร้อนด้วยอากาศดีสนุกครับ
แต่
ก็ปีนี้ก็ยังไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บแต่ว่าวันนี้ก็ลองมา warm วิ่งเบาๆดูอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าน่าจะทันอีกประมาณ4 สัปดาห์3สัปดาห์ครับคิดว่าน่าจะทัน
3 วีค
แต่เป็นห่วงน้องๆมากกว่าวันนี้น้องๆอาจจะแบบยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ทีมผมนะทีมสีน้ำเงินนะ
ก็ อ่าฮะ
ก็ยังไงก็ฝากน้องๆที่ไม่ได้มานะมากันด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยว
อืมพูดได้ดีพี่โป๊ป
จะคัดตัว อาจจะไม่ได้ลงถ้าใครไม่ได้มา
ใครไม่ได้มาเอง
เพราะปี
เออ
นี้ผมจะจัดตัวเอง
เฮ้ย
เนี่ยผมจัดรายชื่อหมดแล้ว ใช่ครับก็วันนี้ก็พยายามแบบเราก็ยังมีเบสิกหรือว่ามีอะไรประสบการณ์ที่แบบ เราเคยเล่นบอลมาก่อน
เป็นกัปตันมาก็3 ปีแต่ว่าคือหลักๆแล้วผมแค่รู้สึกว่า อยู่ตรงเนี้ยเป็นคนคอยจัดทีมให้น้องๆได้ลงไปเล่นกันทุกคนสร้างความสนุกสนานคืออยู่ในสนามก็เล่นกันให้สนุกให้เต็มที่แต่ว่าแค่อย่าบาดเจ็บแต่ส่วนใหญ่วันเนี้ยที่ออกไปนอนๆข้างสนามกันอ่ะไม่ได้ปะทะนะส่วนใหญ่ตะคริวกิน การมาซ้อมวันนี้มันเป็นวันแรกพอถ้าเกิดว่าเราซ้อมไปหลายวันทุกคนมากันผมว่าแรงมันก็น่าจะอยู่ตัวในวันที่เตะจริงๆก็อาจจะไม่มีการเขินอายอาจจะได้ไม่ต้องแบบตะคริวกินออกไปนั่งข้างสนามอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงนะมูนจริงคือผมกับพี่โป๊ปเตะบอลมานานแล้วคือผมมาเห็นเขาเจ็บแล้วแบบว่าซ้อมอะยังไงก็ได้แต่วันจริงอยากให้ได้เล่น
วันนี้ก็เลยไม่ได้วิ่งมาก
วันนี้ก็ไม่แต่เขาก็ยิง
ก็จริงๆแล้วก็คิดว่าน่าจะสู้กันสนุกถ้าตัวเต็มๆนะ ก็อยากจะฝากสีแดงว่าก็เล่นให้เต็มที่แล้วก็
อย่าให้ตะคริวกิน
อย่าให้น้องสีแดงอ่ะบอกน้องๆด้วยอย่าเล่นแรงมาก <laughs> พี่ไม่ไหว <laughs> จริงๆนะว่าเกสแบบว่าไม่คิดว่าแบบว่าวันหนึ่งเราจะแบบ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
จะมา feel เนี้ยจะ feel แบบว่าโอ้โหมีคนปื๊ดกว่าเราอ่ะ เมื่อก่อนเราจะปื๊ดกว่าเขา
เข้าใจเข้าใจเมื่อกี้มีเหมือนกันจังหวะจะวิ่งปุ๊บ
ใช่แล้วมันไม่ไปอ่ะ
ไอ้แฟรงกี้แม่งวิ่งแซงผมแบบอุ้ยแม่งถึงจุดนี้แล้วว่ะ
จริงมาถึงจุดนี้แล้วอ่ะ
แต่ไม่เป็นไร เราจะรักษามาตรฐานของเราไว้
เอาจริงนะเมื่อก่อนเนี่ยเห็นพวกรุ่นพี่แบบพวกรุ่นพี่เราแล้วพี่ป๋ออะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ป๋ออะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าวิ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยทำไมแกวิ่งช้าจังวะ
เออ นี่
<laughs> จริงๆเรารู้สึกอย่างนั้นในใจเรารู้สึกว่า
ไง เอ่ยชื่อด้วย
พี่ป๋อพี่ออฟพี่ออฟวงพัฒน์อะไรอย่างเงี้ยแบบใครก็วิ่งแกวิ่งได้แต่เรารู้สึกว่าทำไมวิ่งช้าวันนี้ผมเข้าใจแล้วขอโทษพี่ๆครับ <laughs> คือผมวิ่งช้าเหมือนกันเลยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เอาจริงๆก็คือตั้งแต่จับฉลากแล้วอย่างที่บอกก็ว่า
อ่า
ตัวเราอ่ะกองกลางเราอ่ะค่อนข้างที่จะแบบถูกใจสีน้ำเงินกัปตันสีน้ำเงินนี่เจ็บหลายตัวนะถ้ามาอีก2ตัวที่ไม่เจ็บนะจะดีกว่านี้แดงจะเหนื่อยกว่านี้
นี่เจ็บไปหลายตัวเนี่ย เหนื่อย
จริงๆต้องขอบคุณน้องๆมากเลยเพราะว่าเราบอกเราเป็นสไตล์แบบเคาะบอลจริงๆทีมเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เมื่อก่อนนะก็จะเป็นสไตล์เคาะบอลแล้วยิงจ่ายบอลไปเรื่อยๆแล้วยิงแล้วน้องก็ทำได้สีน้ำเงินทำได้ส่วนแดงทำไม่ได้
อืม อืม เฮ้ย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 อะไรอะ
<laughs> แดงมันแบบมันมีแต่หน้า <laughs> ใช่ไหมจริงๆแดงมีแต่หน้ากลางไม่มี
วันนี้ วันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าวันนี้กลางสีน้ำเงินเขาดีกว่า
ใช่ใช่
สีแดงก็ต้องเล่นแบบอดทน
อดทนวันนี้
ผมกับพี่กิกหันมองหน้ากันแบบเฮ้ยใจเย็นไว้เรา ค่อยๆค่อยๆหันไปไอ้ดูตัวนู้นโอ้โหทีมนู้นมันเล่นได้ทุกตัวเลย ก็ใช้ความใจเย็นแล้วก็วันนี้เอาจริงๆตอนแรกกะแบบ วิ่งเล่นๆกับพี่กิกเบาๆไม่จริงจังไม่ได้ว่ะ
เล่น อ่า ใช่
ยอมไม่ได้อ่ะ
วันนี้น้ำเงินดีวันนี้น้ำเงินดี
ก็เลยสับเต็มที่แต่ก็วันนี้ก็พ่ายแพ้ไป คือจริงๆผมก็จะบอกรายตัวนะว่าแบบคือเรารู้อยู่แล้ววันนี้สีน้ำเงินเขาแบบครองเกมแล้วเขาบุกอ่ะผมก็พยายามบอกน้องๆว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของเราเราก็ต้องไม่ให้เขาผ่านนะอะไรอย่างเงี้ยคือพยายามบอกว่าวิธีการเล่นคือเล่นยังไงแต่ว่าบางทีคนเรามันก็เบสิกมันก็ไม่เหมือนกันแต่ขอแค่ทุกคนตั้งใจเล่นแล้วก็
ใช่
ไม่เข้ากันแรงผมว่าแค่นี้ก็สนุกละ
ต้อง
ตัวนี้สายบันเทิงแต่ว่ากระทิงเขาฟิตนะ
เอาจริง ฟิต
เขานักบาสนะเขานักกีฬาบาสเลยเขาฟิตเลยเดี๋ยววันจริงเดี๋ยวผมป้อนข้อมูลเพราะว่า เซนเตอร์ผมจะมีกระทิงกับมีน เพราะว่าเขาเป็นนักบาสเขาสูงเหมือนกันทั้งคู่
ใช่ เอาจริงๆเลยนะถ้าสมมุติว่าบอลช่องนะเปลี่ยนกติกาใหม่แบบก่อนไม่ใช่เปลี่ยนหมายถึงว่ากติกาก่อนเล่น
เป็นรักบี้เหรอหรืออะไรอ๋อ อ่า
ว่าก่อนแข่งกัปตันสามารถซื้อขายนักเตะใครได้นะ
เออเออ
พี่จะเลือกกระทิงเอาจริง
เอาเป็นไงเป็นไงใช่ป่ะ
กระทิงเนี่ยอยากได้กระทิงมาอยู่ทีมแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้น
ใช่ป่ะ นะมันแรงดีแรงดี
ผมชอบแรงดีแล้วเล่นหลังคือชอบ
เออแรงดีแรงดี
มันแบบดุดันดีชอบกระทิง
เออ สำหรับผมก็ มีบ้างแล้วครับ สำหรับตำแหน่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คนก็ยังมากันไม่ครบอะเนาะ
ก็มองไว้หลายคนแล้วแหละว่าเป็นใครเป็นตัวหลักใครเป็นตัวรองอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
คิดว่าวันจริงน่าจะผสมกับ ตัวหลักๆของช่องก็น่าจะสนุกครับแล้วก็สร้างความบันเทิงได้ครับ
อืม ใช่ใช่
และทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของมหกรรมการเฉลิมฉลอง 55 ปีสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 NEWENERGY ครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะไปชมฟรีได้ที่สนามศุภชลาศัยจะมีกิจกรรมตั้งแต่ช่วง เช้าๆช่วงเที่ยงช่วงบ่ายๆนะครับสามารถไปรับบัตรได้ส่วนหนึ่งที่หน้างานและยังมีการแจกบัตรผ่านทางช่องทางต่างๆที่ทางช่อง 3 ได้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมหรือสามารถเข้าไปดูในช่อง 3 plus ถึงเรื่องการมีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้หรือคุณผู้ชมชมการถ่ายทอดสดอยู่ที่บ้าน บรรยากาศต่างๆก็จะถูกถ่ายทอดมาถึงบ้านท่านอย่างแน่นอนนอกเหนือจากการแข่งขันฟุตบอลแล้วยังมีกิจกรรมต่างๆของดารานักแสดงจากค่ายต่างๆมารวมตัวกันให้คุณผู้ชมได้มีความสุขไปพร้อมๆกันกับพวกเราด้วยแน่นอนครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงจะตั้งหน้าตั้งตาที่จะรอคอยในวันเสาร์ที่ 29 นี้และผมเองในฐานะที่ทำงานร่วมกับทางช่อง 3 มาปีนี้ก็ 30 ปีแล้วเหมือนกันนะครับผมและทางทีมงานทุกคนนะครับขอให้ทางผู้บริหารแล้วก็ทางเจ้าที่คณะทำงานของทางช่อง 3 ทุกคนรวมถึงคุณผู้ชมที่เป็นแฟนช่อง 3 ทุกคนมีความสุขมากๆครับ สุขภาพแข็งแรงทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจและขอบคุณทางช่อง 3 ที่เดินทางมาตลอด 55 ปีมอบความสุขให้กับแฟนๆช่อง 3 ทุกๆคนขอส่งความสุขและขอ Happy Birthday ให้กับทางช่อง 3 และขอส่งความสุขนี้ไปยังแฟนๆช่อง 3 ทุกๆคนด้วยครับ วันนี้ผมและทีมงาน 168 ชั่วโมงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
คุณให้เรามานาน ขอบคุณในรักที่ให้กัน และผูกพันจนวันนี้ ขอเป็นคนคนนั้นที่ทำให้คุณสุขใจ ด้วยรักและห่วงใยจากใจที่เรามีจากนี้และตลอดไป เพื่อคุณทุกๆนาที เป็นเพื่อนที่แสนดีไทยทีวีสีช่องสาม